Mazda บี ที ห้าสิบ สองจุดสอง Double Cab High Riser ปี สองพันสิบแปด คันนี้ราคาเพียงแค่ สี่แสนหกหมื่นแปดพัน บาทครับ สวัสดีทุกท่านครับ ผมเซลโยศรีสะเกษพงษ์นิเวศครับ ร้านที่ขายแต่รถสวยราคาถูกรับประกันไม่มีอุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริการทำสัญญาแล้วก็ส่งรถให้ถึงหน้าบ้านเลยทีเดียว คันนี้นะครับปี สองพันสิบแปด ครับ สวยเลยทีเดียวกับ สีขาวนะฮะ ใสเลยทีเดียวนะครับ คันนี้ มา มาดูทุกส่วนทุกชิ้นกันดีกว่าครับ รับประกันนะครับ คันนี้นะครับไม่มีอุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ รถสวยเลยทีเดียวนะครับ สีขาวแบบนี้หายากนะครับ สำหรับรถสี่ประตูนะฮะหรือรถกระบะนะครับ แต่หลายคนหาอยู่นะ ไม่ควรพลาดนะครับคันนี้ คันนี้ไม่ไม่เท่าไหร่นะครับ ไม่แสนต้นๆเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วสวยมากๆเลยทีเดียวนะครับ มาเนี่ยตอนนี้ได้ยางมิชลินด้วยนะครับ ยางบิสโตน <laughs> ยางบิสโตนโทษครับ ยางบิสโตนนะฮะคันนี้ได้ยางบิสโตนนะฮะ ดอกยางนะครับแม็กนะสวยเลยทีเดียวนะครับ ยังมีอีกเยอะเลยนะฮะใช้งานได้อีกยาวเลย นะครับ ทุกอย่างสวยนะครับใหม่เลยทีเดียวนะครับคันนี้ อันนี้เบาะผ้านะครับ เราหุ้มพลาสติกไว้กันฝุ่นนะฮะ เพราะว่ารถซื้อมาเดี๋ยว คนนู้นคนนี้ขึ้นมานั่งนะครับ ฝุ่นเยอะนะครับ นี่ด้านหลังมีจุด ไฟ สิบสอง โวลต์ด้วยนะครับ ภายในสวยมากๆเลยทีเดียวนะครับ เพดาน ฝานะครับ ยังสวยยังสะอาดอยู่เลยนะฮะ ซื้อไปใช้งานเนี่ยครับ คุ้มมากๆนะครับ ต้องบอกว่าน็อตทุกจุดทุกส่วนนะครับคันนี้นะฮะเดิมนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูด้วยกันนะครับ อันนี้ liner เดี๋ยวเราเบิกใหม่ให้นะฮะ เราเบิกใหม่ให้เลย นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบแปด นะครับแน่ ปี สองพันสิบแปด ครับ กระจกพับได้นะครับ ปรับไฟฟ้าได้นะครับ ทุกอย่างนะฮะ สวยนะครับ ดูดีมากๆทีเดียว นะเลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน กิโลเมตรครับ นี่วิทยุต่างๆนะครับ แอร์ต่างๆนะครับ ตามสไตล์ Mazda ของเขาเลยนะฮะ ต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับ มี outlet สิบสอง โวลต์นะฮะ บริการถือว่า ใส่ใจในคุณภาพและเขาเรียกว่าการใช้สอยนะครับนะ นี่ พวงมาลัยนะครับ รอยการใช้งานน้อยมากนะครับ ไม่มีถลอกไม่มีอะไรเลยนะครับ กุญแจได้สองดอกนะครับคันนี้นะ โอเค เดี๋ยวผมมาสตาร์ทเครื่องดูกันนะครับ อ่ะนะครับก็ต้องบอกว่าตัวเครื่องสตาร์ทง่ายครับติดง่ายครับผมมาด้วยนะฮะหน้าปัดนะครับแบบทรงสปอร์ตเลยทีเดียวนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผม นะคอนโซลนะครับก็สวยนะครับ แอร์แบ็กสองลูกนะครับฝั่งคนขับกับฝั่งคนนั่งนะครับ ลำโพงเนี่ยนะครับ ห้าหกตัวเลยนะครับลำโพงเนี่ยนะฮะ นะครับก็มาด้วยแบบรูปแบบของ Mazda นะครับ แอร์ก็เป็นระบบหมุนนะฮะมี power outlet นะฮะสามจุดเลยทีเดียวนะครับตรงนี้นะฮะ power outlet ของเขา เนี่ยระบบเกียร์นะครับก็เป็นระบบเกียร์ manual นะครับแบบหก speed นะครับผมเกียร์ R นะครับก็ซ้ายสุดนะครับก็ดึงตรงนี้ขึ้นนะครับแล้วก็ตบซ้ายนะครับก็จะเป็นเกียร์ถอยให้กับเรานะครับผม โอเคแอร์เย็นหายห่วงแน่นอนครับผมคันนี้ ซื้อไปใช้งานสบายๆครับ สี่แสนหกหมื่นแปดพัน บาทครับปี สองพันสิบแปด คันนี้ มาครับมาไล่ดูนงดูน็อตกันนะฮะทุกจุดนะฮะ น็อตยังเดิม สวย อยู่เลยนะครับ แผ่นเพจต่างๆนะครับ อย่างสวยและดูดีนะครับอ่ะเรามาฟังเสียงเครื่องกันหน่อยฮะ นี่ครับใครหาสี่ประตูมาสด้าอยู่นะครับ ไม่ควรพลาดเจ้าคันนี้เลยนะฮะ ต้องบอกว่ารับประกันนะครับไม่มีอุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับคันนี้นะครับ มาเช็คกันได้เลยนะฮะ น็อตนะครับทั้งฝากระโปรงนะฮะส่วนด้านข้างนะครับ ไล่มาช้าๆกันเลย ฟังเสียงเครื่องเครื่องกันไปด้วยนะครับ รอยจุดมาร์กจากโรงงานนะครับก็ยังอยู่นะฮะ อันนี้ ครบเลยนะครับ ใครที่หาอยู่นะครับไม่ควรพลาดนะครับกับ Mazda บี ที ห้าสิบ Double Cab นะครับ สองจุดสอง High Rider นะครับ อ่า ครับถ้าลูกค้าดูแล้วสนใจก็สามารถติดต่อผมได้นะครับร้านตั้งอยู่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผมมีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะครับ ยังไงก็ประสานงานกันมาได้เลยครับบริการทำสัญญาถึงที่ส่งรถให้ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะครับกับ Mazda นะครับ บี ที ห้าสิบ Pro สองจุดสอง Double Cab High Rider ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับราคาเพียงแค่ สี่แสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ